สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ปี 2565 หมวดที่ 9 การบำรุงรักษารถ มาพบกันที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการใช้เบรกอย่างรุนแรงเมื่ออยู่ในสถานการณ์ใดกไก่ทางขึ้นลาดชัน ขอไข่ทางร่วมทางแยก คอควายทางโค้ง งองูทางลงลาดชันครับ เฉลยข้อคอควายทางโค้ง วิธียืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกควรทำอย่างไรกไก่ควรกะระยะในการหยุดรถและเบรกอย่างนุ่มนวล ขอไข่ควรเบรกแบบกระชั้นชิด คอควายควรเบรกและหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายและขวาเล็กน้อย งองูควรใช้เบรกมือและเบรกเท้าพร้อมกันเมื่อต้องการหยุดรถ เฉลยนะครับข้อกอไก่ ควรกะระยะในการหยุดรถและเบรกอย่างนุ่มนวล อุปกรณ์ใดที่ไม่มีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเบรกรถกอไก่ยางรถยนต์ ขอไข่พวงมาลัย คอควายเกียร์ งองูระบบช่วงล่าง เฉลยขอไข่ครับพวงมาลัย ถ้าไม่ปลดล็อกเบรกมือเมื่อเคลื่อนรถจะมีอาการอย่างไรกอไก่เมื่อรถเคลื่อนตัวจะรู้สึกว่ารถเร่งความเร็วไม่ขึ้น ขอไข่เมื่อรถเคลื่อนตัวจะรู้สึกว่ารถออกตัวเร็วขึ้น คอควายเมื่อหมุนพวงมาลัยจะรู้สึกหนัก งองูเครื่องยนต์มีอาการสะดุดครับ เฉลยข้อกอไก่ เมื่อรถเคลื่อนตัวจะรู้สึกว่ารถเร่งความเร็วไม่ขึ้น เบรกเท้าจะทำงานที่ล้อใดบ้าง กอไก่ ล้อหน้าซ้าย ล้อหลังขวา ขอไข่ ล้อคู่หน้า คอควาย ล้อคู่หลัง งองู ทั้ง4ล้อครับ เฉลยข้ององู ทั้ง4ล้อครับ สีของน้ำมันเบรกที่มีคุณภาพคือสีอะไร กอไก่ สีเหลืองใส ขอไข่ สีดำข้น คอควาย สีแดง งองู สีน้ำตาลเข้มครับ เฉลยข้อกอไก่ สีเหลืองใส สีของน้ำมันเบรกที่เสื่อมสภาพคือสีใด กอไก่ สีฟ้า ขอไข่ สีแดง คอควาย สีดำ หรืององู สีเหลืองครับ เฉลยข้อคอควาย สีดำ เบรกมือใช้ควบคุมล้อใดของรถ กอไก่ ล้อคู่หลัง ขอไข่ ล้อคู่หน้า คอควาย ทั้ง4ล้อ หรืององู ล้อหลังขวาและล้อหน้าซ้ายครับ เฉลยข้อกอไก่ครับ ล้อคู่หลัง เมื่อเหยียบเบรกแล้วเกิดเสียงดังเป็นเพราะสาเหตุใด กอไก่ ผ้าเบรกหมดหรือหมดอายุ ขอไข่ ยางหมดอายุ คอควาย ลมยางอ่อน งองู ลมยางแข็งครับ เฉลยกอไก่ ผ้าเบรกหมดหรือหมดอายุ ผ้าเบรกจะทำงานเสียดสีกับอุปกรณ์ส่วนใดของรถยนต์ กอไก่ ยางรถยนต์ ขอไข่ ล้อรถยนต์ คอควาย กระทะล้อ งองู จานเบรกครับ เฉลยข้ององู จานเบรกครับ ข้อใดคือหน้าที่ของน้ำมันเครื่องยนต์ กอไก่ ระบายความร้อนออกจากหม้อน้ำ ขอไข่ ระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์ คอควาย ระบายความร้อนจากผ้าเบรก งองู ทำความสะอาดหม้อน้ำครับ เฉลยข้อขอไข่ ระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์ ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของน้ำมันเครื่องยนต์ กอไก่ ระบายความร้อนออกจากหม้อน้ำ ขอไข่ หล่อลื่นชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่เพื่อลดการสึกหรอ คอควาย ทำความสะอาดชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ หรืององู ระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์ครับ เฉลยข้อกอไก่ ระบายความร้อนออกจากหม้อน้ำ การเตรียมความพร้อมของรถยนต์ก่อนการตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องยนต์ข้อใดถูกต้อง กอไก่ จอดรถยนต์บนพื้นราบและดับเครื่องยนต์ ขอไข่ จอดรถยนต์บนพื้นลาดเอียงและติดเครื่องยนต์ คอควาย จอดรถยนต์ที่ใดก็ได้และติดเครื่องยนต์ งองู ล้างอัดฉีดรถยนต์ให้สะอาดก่อน เฉลยกอไก่ครับ จอดรถยนต์บนพื้นราบและดับเครื่องยนต์ การตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องยนต์ดูได้จากสิ่งใด กอไก่ การวัดระดับน้ำมันเครื่องยนต์ ขอไข่ การวัดระดับน้ำมันเกียร์ออโต้ คอควาย การวัดระดับน้ำมันพาวเวอร์ งองู กรองน้ำมันเครื่องยนต์ครับ เฉลยกอไก่ การวัดระดับน้ำมันเครื่องยนต์ การตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องยนต์ในข้อใดมีระดับน้ำมันที่ดีที่สุด กอไก่ น้ำมันเครื่องยนต์อยู่ระดับ F ขอไข่ น้ำมันเครื่องยนต์อยู่ระดับ L คอควาย น้ำมันเครื่องยนต์อยู่ระดับต่ำกว่า L หรืององู น้ำมันเครื่องยนต์อยู่ระดับต่ำกว่า F ครับ เฉลยกอไก่ น้ำมันเครื่องยนต์อยู่ระดับ F ถ้าระดับน้ำมันเครื่องยนต์สูงเกินไปจะมีผลอย่างไร กอไก่ ลดความร้อนของเครื่องยนต์ ขอไข่ ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ให้ยาวกว่าปกติ คอควาย ทำให้เกิดแรงดันสูงในห้องเครื่องยนต์และมีควันขาว งองู เกิดการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ ลดมลพิษ เฉลยข้อคอควายนะครับทำให้เกิดแรงดันสูงในห้องเครื่องยนต์และมีควันขาว ถ้าระดับน้ำมันเครื่องยนต์ต่ำเกินไปจะมีผลอย่างไร กไก่ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ขอไข่ ยืดอายุการทำงานของชิ้นส่วนเครื่องยนต์ คอควาย เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย งองู ทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์สึกหรออย่างรวดเร็วครับ เฉลยข้ององู ทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์สึกหรออย่างรวดเร็วครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถควรตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องยนต์อย่างน้อยที่สุดกี่ครั้งครับ กไก่ สัปดาห์ละครั้ง ขอไข่ เดือนละ2ครั้ง คอควาย เดือนละ1ครั้ง หรืององู 2 เดือน 1 ครั้งครับ เฉลยครับข้อกอไก่ สัปดาห์ละครั้ง น้ำมันเบรกควรเปลี่ยนเมื่อใด กไก่ ควรเปลี่ยนทุก3เดือน ขอไข่ ควรเปลี่ยนทุก6เดือน คอควาย ควรเปลี่ยนทุก1ปี หรืององูควรเปลี่ยนทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เฉลยข้อคอควาย ควรเปลี่ยนทุก1ปี คุณสมบัติของน้ำมันเบรกคือข้อใด กไก่ ของเหลวที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดกำลังจากแป้นเบรก ขอไข่ น้ำมันหล่อลื่นที่มีจุดเดือดต่ำ คอควาย สารเคมีที่ใช้ไล่ความชื้น งองู น้ำมันหล่อลื่นที่ระเหยได้ง่าย เฉลยนะครับ ข้อกอไก่ ของเหลวที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดกำลังจากแป้นเบรก ข้อใดคือการตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องยนต์ กไก่ ฟังเสียงเครื่องยนต์ ขอไข่ ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาตรวจสอบ คอควาย ดูรอยหยดของน้ำมันเครื่อง งองู เปิดฝาน้ำมันเครื่องดูครับ เฉลยขอไข่นะครับ ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาตรวจสอบ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ